ที่นายหน้าแจ้งงานมาเป็นรายการที่ชำระเงินด้วยการผ่อนสามารถเข้ามาดูที่เมนูสถานะการผ่อนตรงนี้ได้ โดยเมนูนี้จะแสดงรายการทั้งหมดที่นายหน้าทำการผ่อนเข้ามา และสามารถกด search ที่แถบด้านบนได้โดยการพิมพ์ชื่อเลขรายการ และนายหน้าสามารถกดเข้ามาดูข้อมูล ในส่วนนี้นายหน้าสามารถเลือกปุ่มดูสลิปเพื่อดูใบเสร็จ ที่ได้ทำการชำระเงินเข้ามาแล้ว และหากแอดมินทำการยืนยันเรียบร้อยนายหน้าสามารถกดปุ่มดูใบเสร็จเพื่อดูใบเสร็จที่แอดมินแนบเข้ามาให้ได้ และงวดและนายหน้าสามารถแนบสลิป งวดที่ชำระปัจจุบันเข้ามาได้เอง โดยกดปุ่มแนบสลิป และเลือกสลิปที่ต้องการแนบ หลังจากนั้นเลือกธนาคารที่แนบเข้ามาและวันที่ชำระเงินจริง หลังจากเลือกเสร็จเรียบร้อย กดปุ่มยืนยันการชำระเงิน ระบบจะส่งข้อมูลไปยังแอดมินและขึ้นสถานะเป็นรอตรวจสอบ กดเข้ามาสามารถดูสลิปที่แนบได้